อันนี้คือภาพที่ผมจะสักวันนี้นะครับ จะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ก็ทำเท่าที่ทำได้ของวันนี้นะครับ ด้วยเครื่องสักตัวนี้นะฮะ เครื่องสักตัวนี้ก็ที่พูดไปก่อนหน้านี้ในไลฟ์ก่อนหน้านี้ก็คือยี่ห้อ ซี เอ็น ซี นะครับ ขายหน้าเว็บอยู่ หนึ่งหมื่น นะฮะ ประมาณ หนึ่งหมื่น นะ มันสามร้อยเหรียญ ผมจำรายละเอียดไม่ได้แน่นอนนะฮะ แต่ว่าขายในไทยที่ร้านฮัสสัก Tattoo Supply นะฮะ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้คือการห่อเครื่องสักที่ถูกต้องนะครับ เป็นเครื่องสักไร้สายนะฮะ เครื่องสักตัวนี้เขาจะให้แบตสำรองมาหนึ่งตัว ก็คือให้แบตมาสองตัวนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เขาแถมมาให้นะฮะ เป็นหัวชาร์จแบบ Type C นะครับ ถ้าใครที่ใช้ระบบ Android ก็น่าจะสะดวกเลยนะครับ วิธีห่อของผมนะครับ ใช้ถุงใส่เข้าไปในนี้ ใช้สกอตเทปกาวนะครับ พันรอบด้านในก่อน แล้วก็เอาทิชชู่ห่อ แล้วพันด้วยโคแบนอีกครั้งหนึ่ง แล้วทีนี้เวลาเราจะปรับเครื่องตัวนี้นะครับ ปรับผ่านถุงนี้เลยนะฮะ แล้วก็เวลาเราจะหมุนนะฮะ สามารถหมุนได้แบบนี้นะครับ ค่อยๆหมุน ส่วนเวลาเราอยากจะเปลี่ยนแบตนะครับ เราก็เปิดด้านบนมานะฮะ แล้วก็บิดออกแบบนี้นะฮะ แล้วก็เก็บ แต่ไม่ควรจะเอาออกมาแล้วจับเครื่องแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราห่อไว้เพื่อป้องกัน เลือดลูกค้ามาโดนที่ตัวเครื่องนะครับ แต่ถามว่าโดนได้ไหมโดนได้ หลังจากสักเสร็จเราก็ควรจะทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็เอาเข้าไปในตู้อบ ยู วี นะฮะ สวัสดีตอนดึกนะครับ คุณสุดจะทนนะฮะ แล้วก็คุณพงษ์พัฒน์นะครับ ผสมสีใช้น้ำยามิกกี่หยดดีครับ กี่หยดถึงจะพอดีใช่ไหม ผสมสีนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากให้สีอ่ะหนืดมากหรือหนืดน้อยนะ ตอนนี้ผมถือไมค์เอานะ เพราะวันนี้มันจะเป็นไมค์ตัวนี้ผมไมค์ไมค์ไร้สายตัวนี้มันอีกตัวหนึ่งมันพัง ต้องใช้ตัวเดียว แล้วก็จะใช้ move ไป move มานะ ตรงนี้ผมผมบอกยากอ่ะ มันมันผมผมไม่ได้จำเป็นหยดมันขึ้นอยู่กับตอนทำงานมากกว่านะครับ ผมไม่ได้จำว่าใช้อันไหนต้องกี่หยด อีทานอลกี่หยดอะไรเงี้ย ปกติผมใช้ประมาณหยดหนึ่งมันก็พอแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นสีที่ไม่ได้หนืดมากนะครับ สีทั่วไปจริงๆเราก็ไม่ต้อง mix นะครับ เครื่องตัวที่ใช้สอนต่างกับเครื่อง Stigma เยอะไหมนะฮะ ดีคนละอย่างกับ Stigma นะครับถ้าเทียบกับ Stigma ของผมเนี่ย ปรับ stroke ได้ Ergonomic ก็คือการจับถือดีกว่า แรงสะเทือนในการดึงลง มันจะมีแรงในการดึงลงนะฮะ คือเวลาจับเครื่องสักเนี่ย มันจะมีแรงสะเทือนในการดึงลงแบบเนี้ย เครื่อง Stigma นะครับ ชนะแบบขาดลอย แต่ถ้าเกิดพูดถึงแรงในการเข็มลงมากระแทกผิวนะฮะ ความนิ่งเรียบการสักได้อะไรแบบเนี้ย รู้สึกว่าเครื่องตัว หกพัน บาทนั้นน่ะ น่าจะใช้ทำเส้นสู้ Stigma ได้ หรืออาจจะดีกว่าในเรื่องทำเส้นนะครับ เป็นมอเตอร์ที่เขาผลิตเองนะครับ แต่คิดว่าโอเคเลยนะฮะ ก็อันนี้ผมลอกลายทิ้งไว้ก็นานพอสมควรนะ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเริ่มแห้งแล้ว กดค้างนะครับ เครื่องก็จะทำงานนะฮะ แล้วก็ ห้องทำงานใหม่ของผมแสงมันอาจจะยังไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ทันได้ซื้อโคมไฟใหม่ เครื่องทำงานนุ่มมากนะครับ ถ้าสำหรับหนังเทียมก็อาจจะสักติดยากนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นหนังคนผมว่า สบายนะฮะ ถ้าเป็นหนังคนนะครับ คิดว่าสบายเลย คือ แรงเครื่องเนี่ย เพียงพอสำหรับหนังคนนะครับ แต่ถ้าเป็นงานใหญ่ๆ เดินเส้นเร็วๆ ก็อาจจะ อาจจะมีติดขัดบ้าง ก็อาจจะต้องมือช้าๆนิดนึงนะครับสำหรับงานใหญ่ๆ สำหรับการลงเส้นนะครับ หนังเทียมไม่ต้องใช้วัสลีนนะฮะ เพราะวัสลีนจะทำให้กระดาษดาฟหลุดเร็วนะครับ ใช้ซับๆเอา ถ้าเป็นผิวคนแล้วอยู่ในห้องที่เย็นเนี่ย กระดาษดาฟจะหลุดยากกว่า แต่ถ้าเกิดอยู่ในห้องที่มีความร้อนหน่อยเนี่ย กระดาษดาฟก็จะหลุดง่ายเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณอยู่ในห้องที่ไม่ร้อน แอร์เย็นนะฮะ กระดาษดาฟก็จะติด ผิวได้ดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ รู้เลยว่าคนที่หัดสักปวดหัวกับกระดาษดาฟมาก จริงๆแล้วสำหรับคนที่หัดสักนะครับ ถ้าไม่ขี้เกียจก็ลงเส้นบางๆไว้ครับ ตอนนี้ผมก็กึ่งๆลงเส้นบางๆไว้เหมือนกันครับ เดี๋ยวขอให้ผ่านจุดนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะบอก เรื่องลงเส้นบางๆนะ เปลี่ยนจากรีวิวเครื่องสักเป็นแชร์ประสบการณ์สักหนังเทียมติดยากเหลือเกินนะเอ้ยไม่ใช่ติดยากเหลือเกิน สักยากเหลือเกินนะ ลงเส้นบางๆนะครับ ก็คือใช้หมึกน้อยๆนะครับ หมึกที่ผสมน้ำนะ แล้วลงไปแบบแผ่วๆนะครับ แต่ว่าก็คมเหมือนเดิมนะ คล้ายๆแบบนี้ครับ แล้วหมึกมันจะไม่กระเด็นนะครับ ใช้หมึกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผสมน้ำธรรมดาครับ แล้วก็เวลาสักก็ไม่ต้องจุ่มเยอะนะครับ หมึกมันก็จะกระเด็นน้อยเช็ดง่ายนะฮะ แล้วก็มี อ๋อ มันมีหมึกกระเด็นด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมใช้หมึกผสมน้ำแล้ว สังเกตว่ามันก็จะกระเด็นน้อยกว่านะครับ เพราะมันบางกว่านะฮะ แล้วเราก็ลงไป ปกติเลยนะครับ แบบอันเนี้ยเป็นแบบที่ผมวาดเองนะฮะ พอเราวาดเอง เราก็จะจำรายละเอียดได้ โอเคครับ อ่ะ พอลองจับเครื่องตัวนี้เนี่ยชอบนะครับผมผมรู้สึกชอบนะฮะอันนี้รีวิวแบบ พูดพูดตรงๆนะครับก็คืออันไหนดีก็บอกอันไหนไม่โอเคผมก็บอกไปเลยนะครับ เพราะผมขอเครื่องพี่เข้ามารีวิวพี่เขาไม่ได้จ้างนะ ถ้าใครสนใจเครื่องตัวนี้ก็ลองติดต่อที่ หัดสัก Tattoo Supply นะครับ แล้วก็สิ่งที่จะแนะนำวันนี้นะครับ ก็คือ สักหนังเทียมนะฮะ ไม่ควรสักลายที่เล็กหรือละเอียดมากจนเกินไปนะครับมิฉะนั้นนะครับ จะเป็นเช่นนี้นะฮะก็คือ ลาย หลุดออกหมดนะครับ ตอนนี้ไปแบบ ตัวใครตัวมันละฮะ ตัวใครตัวมันตัวมันตัวเผือกนะฮะ ตอนแรกคิดว่าจะยากนะครับลายนี้คิดว่าคืนนี้น่าจะ ไม่ได้นอนเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะไปไปมามา มันไม่มีรายละเอียดแล้วครับ มันหลุดไปหมดแล้ว มันหลุดแล้วก็เท่ากับ ไม่หนักใจแล้วครับก็ก็วาดก็สักขึ้นมาใหม่ไปเลยจบ <laughs> นี่แหละครับสำหรับคนที่เรียนนะฮะ ที่ผมจะแนะนำเสมอก็คือ ก่อนที่คุณจะสักนะครับ คุณต้องวาดภาพภาพนั้นก่อนนะวาดจนคิดว่าเราเข้าใจดีนะครับ แล้วเวลาคุณสักอ่ะคุณจะกำหนดแสงเงาได้ดี คุณจะมีสมาธิกับงานนะฮะเพราะคุณจะเข้าใจมันนะครับ ก็ได้โครงสร้างมาแล้วนะครับ เวลาที่เราสักนะฮะใช้เส้นน้ำนะครับเราลากคมเหมือนเดิมนะเราลากแบบลากคมเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องเน้นลากไปเลยเส้นบรรจบเส้นไม่ไม่ใช่ลากแบบสเก็ตแบบ อย่างนี้นะครับคือลากไปเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ต้องเน้นขอให้เห็นเพราะว่าเวลาที่เรา ลากด้วยเส้นน้ำเนี่ย เราแตะนิดนึงเนี่ยหมึกมันจะหลุดออกไปเลยนะครับเพราะว่ามันเจือจาง นะครับแล้วเราค่อยมาเก็บใหม่ สำหรับการสักหนังเทียมนะฮะจริงๆหนังคนก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าหนังคนมันเช็ดง่ายแล้วก็สเตนซิลมันติดค่อนข้างจะชัด เราก็เลยอาจจะไม่ต้องใช้เส้นน้ำทั้งงานขนาดนี้นะฮะแต่สำหรับหนังเทียมนะครับผมแนะนำว่าใช้เส้นน้ำไปเลยนะครับ ทำเส้นจริงไม่ตรงเส้นน้ำนะครับก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันคือการฝึกสักหนังเทียม เราก็คิดว่าเส้นน้ำนั่นนะคือรอยดาร์ฟของเราก็ได้ ไม่นับเป็นผลงาน หรือเราจะใส่เส้นน้ำลงไปในผลงานไปเลย ก็ได้ที่ไม่ต้องตรงกันก็ได้นะครับ อันนี้มันไม่มีผิดมีถูก ขอแค่งานออกมาสวยก็พอนะครับ จริงแล้วนะ ก็ จะได้ทดสอบเข็มเบอร์เจ็ดไปด้วยนะครับ ว่าเครื่อง ทำงานกับเข็มเบอร์เจ็ดเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้ทำเขานะฮะ เขาอยากให้ เส้นหนาไปเลย ก็เลยฝนไปเลยตั้งแต่แรกนะครับ ตอนนี้ก็สบายแล้ว ใช้ ผ้าเปียกเช็ดได้เลยนะ จริงๆแล้วบริเวณเขาเนี่ยใช้เข็มแมกนัมก็ได้นะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ มีคนถามว่าเดินเส้นแบบนี้ปกติใช้ไฟเท่าไหร่ ผมจำตัวเลขไฟไม่ได้นะครับ ต้องบอกตรงๆ แล้วก็สักหนังเทียมเนี่ย มันจะติดยากกว่าหนังคนนะครับ เราเน้นคุมน้ำหนัก น้ำหนักของมือ น้ำหนักเสียง ก็พอนะครับ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องคิดว่ามันจะต้อง perfect เหมือน เหมือนคนก็ได้นะครับ ขอแค่เราคุมมือให้แบบนิ่งนะฮะ นิ่งได้อะ พอเวลาไปสักคนเราก็ค่อยปรับจูนใหม่อีกทีหนึ่ง เพราะผิวคนมันจะติดง่ายกว่า แต่ที่สำคัญคือเวลาเราสักหนังเทียมเนี่ย จะต้องแบบชำนาญแล้วพอสมควรนะครับ ถึงจะไปสักหนังคนนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ คือสถานที่ทำงานผมเนี่ยมันยังไม่ไม่ใช่ที่ทำงานสักจริงๆนะครับ ก็เตียงมันยังเตี้ยไป ผมยังต้องปรับอีกนิดนึงนะฮะ ก็เลยทำให้เวลาทำงานมันยังไม่เต็มที่มันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะฮะ ด้วย อ่าเขาเรียกอะไรนะ position ที่มันยัง มันยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่ ต้องต้องปรับอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ที่ทำเนี่ย มันเป็นเครื่องใหม่ด้วยส่วนหนึ่งนั่งไม่ถนัดบวกกับ อ่า ไอ้กล้องตัวเนี้ย มันก็ทิ่มหัวผมอยู่นะครับ มีคนคอมเมนต์บอกขอบคุณสำหรับความรู้นะครับ ยินดีครับ ก็ ถ้าใครสนใจเรียนออนไลน์นะครับ ก็อยู่ที่ ลิงก์ด้านล่างนี้นะฮะ ก็มีคลาสเรียนออนไลน์นะฮะ มึนไปหมดแล้วตอนนี้ ทำงานมาเมื่อกี้มึน มีคลาสเรียนออนไลน์นะครับ ปัจจุบันราคา หกพันเก้าร้อย บาท ก่อนจะปรับขึ้นเป็นราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท จ่ายครั้งเดียวนะฮะ เขาเรียกว่ามีความรู้ตั้งแต่ สักไม่เป็นจนสักเป็นนะครับ เวลาเปิดมาเราก็ต้องมาเช็คเสียงกันทุกวัน โอเคนะฮะ ก็ จะเริ่มแล้ว หลังจากที่ลงเส้นน้ำไปครั้งก่อนนะฮะ โอเคนะครับ ลงปล่อยลึกเท่าไหร่ถึงดีที่สุดนะผมปล่อยเข็มประมาณสองมิลนิดๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำเส้นจริงๆมันก็มีรายละเอียดเล็กๆนะฮะรายละเอียดเล็กๆอันนี้ถ้าเป็นผิวคนนะแล้วสักเสร็จเนี่ยผมไม่เอามือเปล่าจับแบบนี้นะครับบอกก่อนนะฮะหนังเทียมนะครับแล้วก็เข็มพวกนี้ก็เป็น เข็มจำลองนะถ้าเป็นเข็มสักคนจริงๆผมจะไม่ใช้มือเปล่าจับเด็ดขาดครับ รวมถึงเครื่องสักนะฮะถ้าเป็นสักคนจริงๆเนี่ยผมจะ ไม่จับเด็ดขาดเลยนะครับ ต้องบอกก่อน ก็คือเวลาเราทำงานใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าเราจะกด จะกดเปิดปิดมัน แล้วทุกครั้งที่เรากดอ่ะมันจะเกิดเหตุการณ์นี้นะ เวลาเราจะกด เปิดปิดเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะ ก็อันนี้เป็นก็เป็นข้อเสียนะครับ มันเป็นแมกเนตนะ ซึ่งถ้ามันมีทวิตทวิตก็คือแบบ เหมือนใส่ล็อกปั๊บแล้วมันมีเขี้ยวเงี้ยเขี้ยวแบบบิดนิดนึงผมว่าจะจะดีกว่านี้นะก็แต่ถ้าเราใช้สองมือแล้วเราใช้อีกมือหนึ่งกดเหตุการณ์นี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ปรับความลึกปล่อยเข็มออกมาลึกตื้นเนี่ยใช้สะดวกครับใช้ง่าย ปรับแบบนิดเดียวนะฮะก็ครบรอบออกมาแล้วแล้วก็สามารถถอดถอดมาล้างนะครับถอดมาทำความสะอาดแยกชิ้นส่วนแยกได้ ได้หมดเลยนะอันนี้ก็เป็นส่วนมอเตอร์นะ ส่วนนี้ อันนี้ไม่ได้ล้างไม่ต้องไปล้าง ส่วนอันนี้ด้านล่างถอดไปล้างได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะส่งคืน อ่าพี่เจ้าของนะร้านหัดสักแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ถอดได้ก็คือส่วนนี้นะ อันนี้ก็คือเราถอดตัวนี้ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เข้าเครื่องอบนะครับแล้วเราก็ใช้ทิชชู่กับแอลกอฮอล์แล้วก็ทำความสะอาดด้านในนี้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอาเข้าเครื่องอบไปทั้งแบบนี้เลยนะ ทั้งตัวเครื่องอบที่ผมพูดถึงนี่คือ ยู วี นะครับไม่ใช่เครื่องอบความร้อนนะฮะไม่ใช่ออโตเคฟนะเครื่องอบ ยู วี ถ้าใช้ สิบเอ็ด โวลต์นะครับสีแดงจะได้สามชั่วโมงถ้าใช้สีส้มนะฮะสิบ โวลต์ได้สาม สามจุดหก ชั่วโมงถ้าใช้สีเขียว จะได้ ห้าจุดหก แต่ที่ผมใช้เมื่อกี้ผมน่าจะใช้ประมาณเจ็ด เจ็ด โวลต์นะครับได้เจ็ดชั่วโมง ผมใช้ประมาณเจ็ดหรือ หกจุดห้า เนี่ยถ้าผมเดาไม่ผิดนะฮะอยากได้เครื่องสักดีๆราคาไม่แพงนะครับ ซี เอ็น ซี นะฮะในเว็บจากราคาสามร้อยเหรียญผมไม่รู้เหมือนกันราคาไทยราคาเท่าไหร่นะ แต่ขายในไทยตอนนี้ขาย หกพันหนึ่งร้อย บาทถือว่าถูกมากๆถูกจนแบบผมต้องไปขอพี่เขามารีวิวอ่ะคือแบบไม่งงแบบได้เหรอวะอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เขาไม่ได้จ่ายตังค์ผมนะเพราะฉะนั้นเวลาผมจะพูดอะไรผมก็จะสบายใจนะผมรีวิวก็คือขอเขาแล้วมารีวิวนะฮะก็เลยจะแบบว่าเวลาผมพูดอะไรเงี้ยก็จะสบายใจแบบอ่าเวลากดแล้วมันหักเงี้ยผมพูดได้เลยเงี้ยอ่ะเฮ้ยพี่ครับกดแล้วมันหักครับอะไรเงี้ยจะจะพูดได้แล้วก็ปุ่มกดเนี่ยมันเป็นปุ่มเล็กๆนะครับ เวลากดนะเล็กๆมีความกดยาก อยู่พอสมควรนะต้องไปลองเองอ่ะแต่ถามว่ากดได้ไหมได้ถ้าตั้งใจอ่ะถ้าชินแล้วอ่ะกดได้มันเป็นปุ่มที่แบบไอ้ตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่าดีไซน์มันอ่ะสวยนะครับหน้าตาในการออกแบบดีแต่ถ้าพูดถึงไอ้ตรงนี้นะฮะที่หมุนเนี่ยนะครับใช้ง่ายมากลื่นมากดีมากครับถือว่าออกแบบดีมากนะแล้วก็สัดส่วน ergonomic อยู่แบบโอเค จับแล้วจับแล้วดีแต่ก็ยังเป็นกลางๆเพราะว่าถ้าถ้าดีกว่านี้หัวมันจะไม่ค่อยหนักนะฮะแต่อันนี้มันเป็นเครื่อง เครื่องแบตเตอรี่แบตแบตมันอยู่บนแล้วก็ผมยังไม่ได้จับเครื่องแบตราคาแพงๆก็เลยยังไม่รู้ว่ามันมันจะมีที่ดีกว่านี้แค่ไหนนะแล้วก็การทำงานโอเคคุ้มครับสำหรับราคานี้นะฮะก็วันนี้จบเท่านี้ใครที่สนใจคลาสเรียนออนไลน์ก็ได้ลิงก์อยู่ด้านล่าง description นะ